Bitcoin กับทองคำลงทุนแบบไหนดีกว่ากัน การดีเบตระหว่างเจ้าพ่อ Bitcoin Michael Saylor กับเจ้าพ่อทองคำ Frank Giustra episode ที่ เจ็ด และแล้วก็มาถึงยกสุดท้ายในยกที่ หก ของการดีเบตระหว่าง Michael Saylor ในฝั่งของ Bitcoin และ Frank Giustra ในฝั่งของทองคำว่าด้วยเรื่องของ Market Force หรือกลไกทางการตลาด โดยพิธีกรได้เริ่มถามแฟรงค์ว่าในยกที่ผ่านๆมาทางไมเคิลบอกว่าหากพระเจ้าเลือกที่จะสร้างเงินที่สมบูรณ์แบบได้ ท่านก็คงจะเลือกที่จะสร้าง Bitcoin เพราะมันดูเหมือนจะเป็น sound money หรือเป็นเงินในอุดมคติที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดแล้วณตอนนี้ ซึ่งดูแล้ว Bitcoin มันสามารถเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาทางการเงินของโลก ที่มีมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และก็ดูเหมือนว่ามันจะเติบโตอย่างก้าวกระโดด และมันก็ดูเหมือนว่าไม่มีใครที่จะสามารถหยุดการเติบโตของมันได้ และก็แน่นอนว่ามันมีผลต่อกลไกการตลาดเงินโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แฟรงค์คุณจะตอบสนองต่อการเกิดขึ้นของ Bitcoin ที่มีผลต่อกลไกการตลาดโลกอย่างไรบ้าง โดย Frank Giustra จะมีเวลาในการอภิปรายอยู่ ห้า นาที ทางแฟรงค์เริ่มต้นว่า มันก็ดีอยู่หรอกถ้าพระเจ้าลงมาสร้างเงินในอุดมคติ ท่านก็คงจะเลือกเป็น Bitcoin มันก็ดีอยู่หรอกถ้าท่านออกแบบโลกของเรา ให้มีแต่ความสงบสุข มีแต่สันติภาพ แต่ถ้ามองโลกในความเป็นจริงแล้วนั้นจะพบว่า โลกของเรานั้นยังมีความขัดแย้งระหว่างประเทศกันอยู่ โลกของเรายังลุ่มหลงมัวเมาในอำนาจกันอยู่ โลกของเราสร้างให้มนุษย์ยังคงมีความกลัวและมีความโลภกันอยู่ โลกของเรายังมีการแข่งขันแย่งชิงกันอยู่ ไม่ใช่โลกที่ทุกคนต่างนั่งร้องเพลงรอบกองไฟกัน และถ้าหากพูดถึงกลไกทางการตลาดของ Bitcoin ส่วนตัวของแฟรงค์มีประเด็นที่ Michael Saylor อภิปรายมาอยู่ สอง ประเด็นก็คือ ประเด็นที่ หนึ่ง การคำนวณ Compound Annual Growth Rate หรือการคำนวณอัตราการเติบโตแบบดอกเบี้ยทบต้นรายปี จากการลงทุนใน Bitcoin และประเด็นที่ สอง ก็คือ คุณสมบัติของการเป็น Store of Value หรือแหล่งเก็บสะสมความมั่งคั่ง กับค่า correlation หรือค่าความเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ประเภทอื่นๆ เริ่มต้นกันที่ประเด็นแรก การคำนวณอัตราการเติบโตแบบดอกทบต้นรายปี ที่ Michael Saylor ชอบพูดว่าตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมา การเติบโตของ Bitcoin นั้นจะเฉลี่ยอยู่ที่ราวๆปีละ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากนี้และตลอดไป ซึ่งนั่นอาจจะส่งผลให้ราคาของ Bitcoin ในอนาคต พุ่งสูงถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถึง ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อ หนึ่ง เหรียญเลยก็ว่าได้ นั่นหมายถึงว่าทุกๆ หก เดือน ผลกำไรใน Bitcoin จะงอกขึ้นเป็นเท่าตัว ซึ่งมันเป็นการคำนวณที่สุ่มเสี่ยงเอามากๆ เพราะแต่ละคนที่ลงทุนใน Bitcoin นั้นมี position ที่ต่างกัน เพราะแต่ละคนเวลาที่เข้าซื้อ Bitcoin จะได้ในราคาที่ไม่เท่ากัน ถ้าบางคนที่เข้าที่ราคาสูงหน่อย อัตราผลตอบแทนไม่ได้เท่านี้แน่ๆ และที่สำคัญ ราคาของ Bitcoin มีความผันผวนที่สูงมาก และการที่แสดงผลคำนวณมานั้นทาง Michael Saylor ได้ใช้ตัวเลขจากในอดีต ที่มันไม่สามารถการันตีอนาคตได้เลย และการคำนวณดังกล่าว มันหมายถึงว่าคุณจะต้องซื้อ Bitcoin ตั้งแต่ราคา หนึ่ง ดอลลาร์นู่นแน่สงสัยคงต้องนั่ง time machine ไปซื้อในปี สองพันสิบเอ็ด และแน่นอนว่าผลกำไรส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นในช่วงอดีตที่ผ่านมา ซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาด Bitcoin อย่างจริงจัง อย่างมากก็ย้อนกลับไปแค่ สองถึงสาม ปีให้หลัง ซึ่งราคามันไม่ใช่ หนึ่ง ดอลลาร์แน่ๆ ดังนั้นการคำนวณผลการลงทุนแบบอัตราดอกเบี้ยทบต้นนั้น ดูจะสูงเกินจริงไปสักหน่อย ในขณะที่หากผมเป็นที่ปรึกษาความมั่งคั่งให้ใครสักคน ในการเสนอการลงทุนในทองคำผมก็จะพูดว่า หากคุณลงทุนในทองคำตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตอนที่ราคาณตอนนั้นต่ำๆอยู่ที่ราวๆ สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วจงถือมันไปอีก ห้าสิบ ปี มูลค่าของทองคำจะเติบโตขึ้นเป็น ห้าสิบ เท่า หรือเติบโตขึ้นกว่า หกพันเปอร์เซ็นต์ โดยมีอัตราการเติบโตแบบดอกเบี้ยทบต้นอยู่ที่ราวๆปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกำไรที่ว่ามานั้นดีกว่าผลประกอบการใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือดัชนีตลาดหุ้นที่ติดตามหุ้นของบริษัทใหญ่ในสหรัฐจำนวน ห้าร้อย แห่งซะอีก ซึ่งนั่นมันก็เป็นระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปี แต่หากวัดมูลค่าทองคำย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วถือไปแค่ เก้า ปี โดยวัดช่วงเวลาที่อายุพอๆกับ Bitcoin แล้วแล้วก็ ด้านของทองคำก็โตแบบดอกเบี้ยทบต้นเฉลี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งดูดีขึ้นเยอะเลยทีเดียว ดังนั้นแฟรงค์เลยมองว่าเข้าลงทุน Bitcoin ผิดจังหวะ ตัวเลขขี้เหร่กว่านี้เยอะ ซึ่งแน่แล้วว่าตัวเลขที่ Michael Saylor นำมาใช้ในการอภิปรายนั้น จะเอาตัวเลขตรงไหนก็ได้ ที่มันฟังดูสวยหรูดูมีกำไรมาก ซึ่งหากเอาตัวเลขตอนที่ Bitcoin crash หรือตอนตลาดคริปโตพังคลืนลงมานำจุดนั้นมาคำนวณอัตราผลตอบแทนแล้วแล้วก็ ตัวเลขก็จะดูแย่กว่านี้เยอะอย่างแน่นอน ประเด็นที่ สอง การเปรียบ Bitcoin ว่าเป็น Store of Value หรือเป็นแหล่งเก็บสะสมความมั่งคั่ง ที่มีค่า correlation หรือมีค่าความเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ประเภทอื่นๆที่ต่ำจริงหรือไม่นั้น เมื่อเทียบกับตลาดหุ้นและตลาดเงินดอลลาร์ โดยทางแฟรงค์ได้ยกตัวอย่างว่า การที่จะวัดค่า correlation ได้ดีนั้น ให้ดูตอนที่ตลาดการเงินต่างๆ เข้าสู่สภาวะวิกฤต หรือตอนที่ตลาดอื่นๆกำลังพังลง ตัวอย่างเช่นในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ตลาดหุ้นได้พังคลืนลงมา แต่ทองคำกลับ drop ลงในช่วงเดือนนั้นแค่เพียง แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้นก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะที่ Bitcoin drop ลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่ผ่านมาแค่วิกฤตเดียว แต่ในขณะที่ฝั่งของทองคำนั้นผ่านวิกฤตมาหลายต่อหลายครั้ง และมันก็พิสูจน์แล้วว่ามันไปต่อได้ ทำให้ในเรื่องนี้ Bitcoin ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่า ถ้ามันเจอวิกฤตหลายๆ ครั้งแล้ว มันจะไปต่อได้หรือไม่ ซึ่งมันทำให้แฟรงค์นั้นคิดว่าด้าน downside หรือด้านโอกาสขาดทุนในการลงทุนใน Bitcoin นั้นค่อนข้างสูง คล้ายกับการลงทุนในตลาดหุ้น ซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปว่า ราคาของ Bitcoin มันจะลงต่อหรือย่อเพื่อปรับฐานราคาใหม่ และก็ต้องดูในช่วงที่ตลาดอื่นร่วงด้วย ซึ่งถ้าหาก Bitcoin มันไม่ร่วงตาม นั่นถึงจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า Bitcoin นั้นมีค่า correlation หรือมีค่าความสัมพันธ์กับ Asset อื่น ๆ ที่ต่ำ แต่ตอนนี้เขายังไม่เห็นแบบนั้น ซึ่งมันทำให้เขาเกิดข้อกังขาว่า Bitcoin มันจะเป็น Store of Value ได้จริงหรือไม่ เพราะ Bitcoin มันมีอายุผ่านร้อนผ่านหนาวที่น้อยมาก มันยังไม่ได้ถูกทดสอบในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินระดับโลก ในขณะที่ทองคำนั้นมันทำงานได้ดีมากในสภาวะเงินเฟ้อที่สูง ซึ่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดูจากค่า ซี พี ไอ หรือค่าดัชนีราคาผู้บริโภคเพียงอย่างเดียว เพราะเมื่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์สูงขึ้น ของกินแพงขึ้น มันจะส่งผลกระทบต่อค่า ซี พี ไอ โดยตรงอยู่แล้ว ซึ่งดูได้จากค่าเงินเฟ้อ ซี พี ไอ ที่เกิดขึ้นสูงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ทำให้ทองคำเติบโตขึ้นกว่า ยี่สิบ เท่า โดยใช้เวลาเพียงแค่ เก้า ปี และนี่คือการอภิปรายจาก Frank Giustra ในฝั่งของทองคำ โดยทาง Michael Saylor จะมีเวลาในการโต้แย้งอยู่ หนึ่ง นาที ไมเคิลก็ได้ขอชี้แจงก่อนว่า ตัวเลขที่แฟรงค์บอกว่าทางไมเคิลเคลมว่า Bitcoin ในอนาคตจะเติบโตราวๆปีละ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั้น ไม่ใช่สิ่งที่เขาพูด เพราะสิ่งที่เขานำมาเสนอนั้น คือข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงในอดีตที่ผ่านมา ส่วนในอนาคตเขาไม่มีทางรู้ได้เช่นกันว่าจะเป็นอย่างไร เพราะเขาก็ไม่มีลูกแก้ววิเศษบอกได้ขนาดนั้น แต่ในฐานะนักลงทุน เขาดูจากตัวเลขและสถิติย้อนหลัง ตามกฎของฟิสิกส์และความก้าวหน้าของเทคโนโลยีแต่ละ Asset นำมาเปรียบเทียบกันแล้วก็พบว่า Bitcoin มันมี performance หรือมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า Asset อย่างอื่นก็เท่านั้นเอง ส่วนกรอบเวลาจะวัดอัตราการเติบโตของ Bitcoin นั้น ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กรอบเวลา สิบ ปีก็ได้ ใช้กรอบเวลาเพียงแค่ ห้า ปี มันก็ดูดีมากกว่าสินทรัพย์อย่างอื่นอยู่ดี และการที่บอกว่า Bitcoin ไม่เหมาะที่จะเป็น Store of Value หรือแหล่งเก็บสะสมมูลค่าความมั่งคั่งนั้น ทาง Michael Saylor ก็ตอบว่า เขาค่อนข้าง happy ที่เฝ้าดูการเติบโตทั้งราคาและมูลค่าของ Bitcoin ในทุกๆปี ฟินกว่าเฝ้าดู Asset บางอย่าง ที่มีราคาและมูลค่าเกือบจะคงที่เป็นไหนๆ และนี่ก็คือการโต้แย้งจาก Michael Saylor ต่อมาทางพิธีกรได้ถามไมเคิลว่า ทุกคนต่างรู้ดีว่า Hard Money มีค่ามากกว่า Easy Money หรือแปลได้ว่า เงินที่ผลิตได้ยาก มักจะมีค่าสูงกว่าเงินที่ผลิตได้ง่าย ซึ่งทางเฟดหรือทางธนาคารกลางของสหรัฐ ก็ได้ตัดสินใจที่จะผลิต Easy Money โดยการปริ้นเงินกระดาษออกมาอย่างมหาศาล ดังนั้นทางเลือกของเราในการรักษาความมั่งคั่งของตนเองเอาไว้นั้น ก็คงจะต้องหา Hard Money ไมเคิลคุณช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่าทำไมเราควรเลือก Bitcoin มากกว่าที่จะเลือกทองคำ โดยทางไมเคิลเซเลอร์จะมีเวลาในการอภิปรายอยู่ ห้า นาที ทางไมเคิลเริ่มต้นด้วยการบอกว่า หากมองในมุมกลไกการตลาดในอนาคต Bitcoin จะสร้างตลาดระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ Energy Money และ Finance ที่เปิดทำการแบบไร้พรมแดน และอยู่นอกเหนือขอบเขตอำนาจศาลใดๆในโลกนี้ และมันจะเปิดทำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เจ็ด วันต่อสัปดาห์ สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี ที่อนุญาตให้ทุกคนบนโลกใบนี้ สามารถเข้าถึงมันได้ มาดูด้านแรก Energy กลไกตลาดด้านพลังงาน หากเปรียบเทียบเครื่องขุด Bitcoin ในรุ่นปัจจุบันล่าสุดจะพบว่านักขุด Bitcoin นั้นสามารถประมวลผลในการตรวจสอบความถูกต้องในการทำธุรกรรมบนบล็อกเชนได้มากกว่า หนึ่ง ล้านล้านล้านครั้ง โดยใช้กำลังไฟประมาณ สามสิบ เมกะวัตต์ หรือแปลได้ว่าหากคิดจากราคาของ Bitcoin ในปัจจุบัน การขุด Bitcoin นั้นจะทำให้ความคุ้มค่าในการใช้พลังงาน เกิดมูลค่าที่สามารถคิดได้อยู่ที่ราวๆ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนต์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ในขณะที่การขายพลังงานให้กับบ้านเรือนและที่อยู่อาศัยทั่วๆไปนั้น ได้แค่ สิบสาม เซนต์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ส่วนถ้าหากขายพลังงานให้กับธุรกิจเชิงพาณิชย์ก็จะได้ราวๆ สิบเอ็ด เซนต์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ซึ่งโดยปกติเหมืองขุด Bitcoin สามารถใช้พลังงานธรรมชาติในการขับเคลื่อนได้ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังลม พลังน้ำ หรือแม้กระทั่งพลังภูเขาไฟ ซึ่งเป็นพลังงานที่สะอาดที่สามารถผลิตที่ใดก็ได้บนโลกใบนี้ และด้วยเหตุผลนี้นี่เอง จะก่อให้เกิดอุตสาหกรรมการผลิตพลังงานสะอาดทั่วโลกมากยิ่งขึ้น ดังนั้นหากขายพลังงานให้กับเหมือง Bitcoin จะคุ้มค่ากว่ามากๆ เพราะด้วยเรทราคาค่าไฟดังกล่าว ถือว่าเป็นรายได้ที่สูงกว่าการขายพลังงานให้กับเมืองเจริญเจริญแล้ว อย่างแมนฮัตตันในนิวยอร์กซะอีก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั้น ไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก่อนเลยด้วยซ้ำ มันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆ ซึ่งในอนาคตก็จะมีเม็ดเงินมากกว่าพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ไหลเข้าสู่อุตสาหกรรมพลังงานเพื่อส่งเข้าสู่เหมืองขุด Bitcoin มันเป็นการ disrupt วงการพลังงานโลกกันเลยทีเดียว แถมมันยังเป็นพลังงานสะอาดที่ดีต่อโลกอีกด้วย ต่อมาคือด้าน money กลไกตลาดด้านเงิน ตัวของ Bitcoin นั้นสามารถทำให้เกิดระบบการแลกเปลี่ยน หรือซื้อขายกันได้ทั่วโลก โดยไม่มีกำแพงขวางกั้นพรมแดน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณมี Bitcoin อยู่ในครอบครอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ทวีปใดก็ตาม คุณสามารถใช้ Bitcoin ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้ ในขณะที่ Asset อย่างที่ดิน หุ้น อนุพันธ์ ที่คุณถือครองอยู่ในประเทศที่คุณอยู่อาศัยนั้น มันกลับไม่สามารถใช้แลกเปลี่ยนระหว่างประเทศได้เลย เพราะติดเรื่องข้อกฎหมายต่างๆ เยอะแยะมากมาย จู่ๆคุณจะไปพูดว่า ดูนี่สิ ฉันมีโฉนดที่ดินอยู่ที่แมนฮัตตันที่อเมริกา ฉันขอเอาโฉนดค้ำเพื่อแลกเงินกับคุณในสิงคโปร์ใช้หน่อยจะได้ไหม ซึ่งแน่นอนว่าใครจะไปเอาด้วย ส่วนด้าน Finance กลไกตลาดด้านการเงิน สิ่งที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับระบบการเงินก็คือ จะมีการใช้ Bitcoin เพื่อเป็นเครดิต ในการจ่ายเงิน การชำระเงิน ประกันภัย และการลงทุน บริษัทเทคโนโลยีต่างๆ ด้านการเงินเข้าสู่ตลาดคริปโตมากขึ้น อย่างตอนนี้ที่เข้ามาแล้วก็จะมี PayPal Square Venmo Robinhood และสถาบันการเงินต่างๆ รวมไปถึงธนาคารก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาด้วยเช่นกัน และด้วยเม็ดเงินจากพวกเขาเหล่านี้ จะทำให้ตลาด Bitcoin นั้นสามารถเติบโตได้อีกเป็นสิบเท่า และถ้าเหล่าบรรดาบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Google Amazon Apple Facebook ลงเข้ามาเล่นตลาดนี้ด้วยเมื่อไหร่ มันก็จะยิ่งส่งผลให้ตลาด Bitcoin เติบโตพุ่งขึ้นเป็นพลุแตกกันเลยทีเดียว เพราะพวกเขาสามารถเข้าถึงคนนับพันล้านได้ภายในเวลาอันน้อยนิด ในขณะที่ตลาดทองคำนั้น ไม่มีกลุ่มเทคโนโลยีใดๆผลักดันตลาดนี้เลย นอกจากการทำการตลาดผ่านช่องทางเดิมๆด้วยประโยคสุดคลาสสิกว่า ทองคำมันเป็นเงินที่ถูกยอมรับมานับพันปี ส่วนถ้ามองในด้านเหมืองขุดทองคำแล้วนั้น มันมีต้นทุนสูงกว่าเหมืองขุดบิตคอยน์มากกว่าถึง ยี่สิบ เท่า และในอนาคตก็จะต้องทุ่มเงินอีกมหาศาลนับล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อใช้ในการขุดแร่โลหะสีทองนี้ขึ้นมา นั่นมันทำให้ทองคำมีต้นทุนที่สูงลิบ แต่ค่าของมันกลับด้อยลง เพราะราคาที่สูงนั้น มันเกิดจากต้นทุนในการขุด ไม่ใช่แพงเพราะตัวมันเอง และทุกการใช้จ่ายในอุตสาหกรรมเหมืองขุดบิตคอยน์นั้น มันได้รวมค่าระบบรักษาความปลอดภัยสำหรับคนหลายพันล้านทั่วโลกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว และนอกจากนั้นเพื่อที่ผู้คนจะได้ใช้มันเป็นพื้นที่ในการสะสมความมั่งคั่ง หรือ Store of Value และแน่นอนว่าเขาเลือก Bitcoin และนี่ก็คือการอภิปรายจาก Michael Saylor โดยทางแฟรงค์จะมีเวลาในการโต้แย้งอยู่ หนึ่ง นาที แฟรงค์เริ่มต้นว่าเขายังงงกับคำพูดของ Michael Saylor อยู่เลยว่า ไม่ว่าจะฟังกี่รอบ ก็เหมือนไมเคิลพยายามจะใช้ตัวเลขสถิติในอดีตของ Bitcoin มาเพื่อใช้ตัดสินใจหรือชี้แนวทางในอนาคต ว่ามันจะเติบโตแบบในอดีตที่ผ่านมา ส่วนในด้านพลังงานที่ทั่วโลกพร้อมใจและร่วมมือกันส่งพลังงานไปยังเหมืองบิตคอยน์นั้น ฟังดูแล้วก็ดูเหมือนไมเคิลเซเลอร์กำลังอยู่ในโลกนิยายอยู่ดี เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง เราหนีไม่พ้นข้อกฎหมายข้อกฎเกณฑ์ต่างๆของแต่ละประเทศ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมาก ที่โลกทั้งใบจะร่วมมือกันในเรื่องของ Bitcoin และยังไงก็ตาม ทางรัฐบาลและธนาคารกลางทั่วโลก จะมอง Bitcoin ว่ามันเป็นภัยคุกคาม เพราะพวกเขาเล็งเห็นเม็ดเงินที่พวกเขาคอยควบคุมอยู่นั้นกำลังไหลเข้าสู่ตลาด Bitcoin ดังนั้นพวกเขาจะพยายามยับยั้งมัน ทำลายมัน นี่เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถเพิกเฉยได้ และนี่ก็คือยกสุดท้ายของการดีเบต ซึ่งใน episode ถัดไป จะเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ ที่ทั้งคู่จะออกมาปิดการอภิปรายของแต่ละฝ่าย โดยไม่มีการโต้แย้งกันแล้ว แล้วพบกันใน episode สุดท้ายนะครับ และถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ